จะไกลจะไลสุดขอฟ้าจะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงฉันรอว่ใดที่เรานั้นไม่หยุดรอจะลองดูลองดูขาดเข็มขัดติดเครืยนต์และเตรียบตัวความสี่ยาน GPS จุดมุ่งหมายนั่นคือสุดจากกวาลส่งจูก g o o d b y มามา Let's say goodbye to earth. Love by them, die off the gap. No matter how much it hurts, I'll take a trip, a book.